พาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านโปรดกันค่ะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวในสวน เขาก็จะมีเมนูหลากหลายแบบนี้เลย แต่ละเมนูน่ากินมาก ที่นี่เขาก็ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว มีทั้งอาหารตามสั่ง ผัดไทย ผัดซีอิ๊ว เมนูเส้นต่างๆ สปาเกตตี้ ของกินเล่นกรุบกริบหลากหลายเมนูมาก วันนี้เราก็จะสั่งเป็นบะหมี่เหลืองต้มยำน้ำข้นโบราณ ข้าวผัดน้ำพริกปลาทู เกี๊ยวทอด แล้วก็กะเพราหมูกรอบ จะบอกว่าข้าวผัดน้ำพริกปลาทูอร่อยมาก ผัดแบบแห้งๆ ใส่ชะอม เนื้อปลาทูก้อนใหญ่เต็มคำ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิท็อปปิ้งมาให้แบบนี้ด้วย มาต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไม่รู้ว่านครสวรรค์ขึ้นชื่อไหม แต่ถ้าเรานึกถึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำทีไร เราก็จะมากินแต่ร้านนี้ทุกที คือรสชาติก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเขาถูกปากเรามาก ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ใส่พริกอย่างเดียวก็คืออร่อยเลย แล้วตัวเส้นบะหมี่เหลืองของเขาอะจะใช้เป็นเส้นแบนๆ แบบเนี้ย ซึ่งมันอร่อยมาก มันกินแล้วมันเข้ากับน้ำต้มยำอะ อีกเมนูของกินเล่นที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเกี๊ยวทอด เรามาร้านนี้ทีไรเราก็จะสั่งทุกรอบเลย เกี๊ยวไส้หมูทอด แป้งเกี๊ยวบางกรอบ กินเพลินมาก กินร้อนๆ คือฟินสุดๆ ให้ทุกคนฟังเสียงความกรอบ เป็นเมนูที่เราแนะนำเลย ใครมาต้องสั่ง พิกัดร้านอยู่แถวตะเคียนเลื่อน เส้นเลี่ยงเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ไปตามกันได้ อร่อยทุกเมนูจริงๆ